นี่นี่แอบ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 ถ่ายดูย่าดูย่าทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อย เอฟ เอฟ ซี ดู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 ย่าก็ทำอะไร ย่า นั่นแหละ หันมาแล้วหันมาแล้ว ทำอะไร
เลือกพันธุ์หอม
โอ้เรื่องพันหอม
จะเอาไปปลูก อืม
เอาเอาปลูกแล้ว
ยังต้องคอยดูแลเขาเนี่ย
อืม โอ้ได้แล้ว
เนี่ย มันจะเสียบ้างอะไรบ้าง ต้องคอยมาเก็บมาดู
มาดู
ได้ครึ่งเสียครึ่ง <laughs> เก็บไอ อันที่สวยๆไว้ทำพันธุ์
อ๋อ
อันที่ อันนิ่มๆก็ต้องเอาออก
อันนิ่มๆทำน้ำปลาหวานให้ให้ปูให้ปูปูชอบ น้ำปลาหวาน อืม
บางทีมันเจอหอมอ่อนนะนะ มันก็จะเสีย
อื ม
ก็ต้องเลือกเลือกออก
โอ้นี่หอมหอมหอม หอมหอมเยอะแยะเลยดูหอมหอม อืม
ที่เหลือจะได้เอาไว้ทำพันธุ์ไว้ปลูกได้
อ๋อ ปลูกอีกแล้ว
อืม
อืม
เนี่ยดูที่เสีย มั่งอะไรมั่ง
อืม
เยอะ ถ้าไม่ดูเดี๋ยวพากันเสียหมด
โอ้โห
อันไหนที่มันไม่ค่อยดีนิ่มๆเราก็ต้องเลือกออก
อืม แม่เก่งนะขยันดู อือ
ไม่ดูมันก็พากันเน่าหมด
โอ้โห ดูเลยครับ โอ้โห อือ นี่อือ
นี่ขนาดแขวนไม่ได้โดนแดดโดนลมนะเห็นไหมยังมีเสียนะ
อืม ดู นี่การทำหอม แต่งหอม เออเอาอ๋อเอาเปลือกออกลอกออกลอกออกเออ ดูดิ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 โอ้โหนี่นี่ดูหอมใกล้ๆโอ้โห อืม ทำหอมแล้ว อ้าว เดี๋ยวก็เอาไปปลูกคัดปลูกอีกแล้วโอ้ยากเก่งเอาคุยกับ เอฟ ซี หน่อยสิจ๊ะ
สวัสดีมีความสุขนะคะ เดี๋ยวย่าจะปลูกหอมให้ดูนะจ๊ะ
เออ
ปลูกไว้เยอะๆแล้ว เอฟ ซี มาเที่ยวนะ <laughs> แบ่งหอมกันทุกคน
เอาแบ่งหอมอีกโอ้โห
<laughs>
แล้วจะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่คะ
ไม่นานนี่ค่ะ ปลูกหอมเสร็จ <laughs>
<laughs> เออจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ <laughs> กลับ อ้าว อ้าวดูต่อไป วันไหนเดี๋ยวจะบอกบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนครับ
เห็นไหมข้างในมันชื้น ชื้นจะพาให้เสีย
อืม เอาบอก เอฟ ซี
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคน ขอบคุณเพื่อนๆและผู้ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามย่าอ่อน
โอ โอเคดูหอมต่อไปเอาหอมเอาหอมมาใกล้ๆ
ขอบคุณนะคะ <laughs> ติดตาม อ่าตอนปลูกหอมตอนต่อไป
เออนาน